เวลาเห็นข่าวคนออกมาแฉทุจริต เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังความกล้าหาญนั้น พวกเขาต้องเจอกับอะไร แล้วใครจะมาดูแลความปลอดภัยให้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปในคู่มือราชการจริง ๆ เลยครับ เพื่อหาคำตอบว่ากลไกการคุ้มครองพยานเนี่ยมันทำงานกันยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง
คือทุกครั้งที่มีข่าวเปิดโปงทุจริตใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะชื่นชมคนที่กล้าออกมาพูดใช่ไหมครับ แต่เราอาจจะลืมไปว่าความกล้าหาญของเขาเนี่ยมันต้องแลกมากับความเสี่ยงที่แบบมหาศาลเลยนะคำถามสำคัญก็คือ แล้วกลไกของรัฐเนี่ยมันแข็งแรงพอที่จะปกป้องเขาได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากเอกสารจริงกันครับ
และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ คู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานของปปชเลยนะฮะ ย้ำว่านี่คือเอกสารจริง ไม่ใช่การตีความหรือความคิดเห็น เราจะมาดูกันแบบชัดๆ เลยว่ากระบวนการจริง ๆ ที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเขาทำกันยังไง
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราจะไปดูกัน 4 เรื่องหลักๆ วันนี้ เริ่มจากคำถามเบสิกที่สุดเลยทำไมต้องคุ้มครองพยาน แล้วไปดูกันต่อว่า ขั้นตอนการขอความคุ้มครองมันเริ่มยังไง พอเรื่องถึงมือปปชแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ และสุดท้ายมาดูกันว่า รูปแบบความช่วยเหลือจริง ๆ ที่จะได้รับเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลยทำไมการปกป้องคนแค่ไม่กี่คน ถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของการต่อสู้กับการทุจริตทั้งหมดได้ เรามาหาคำตอบกันครับ หัวใจของมันเลยนะฮะอยู่ที่คำว่า hidden crime หรืออาชญากรรมที่ซ่อนเร้นนี่แหละครับ คือลองนึกภาพตามนะฮะ การทุจริตเนี่ยมันไม่ใช่การปล้นร้านสะดวกซื้อที่มีกล้องวงจรปิดชัดๆ แต่มันคือการตกลงกันลับๆ ในห้องที่ไม่มีใครเห็น เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนในที่กล้าออกมาให้ข้อมูล มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสาวไปถึงตัวคนผิดได้ คือพยานเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนประกอบหนึ่งนะฮะ แต่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดไม่ได้เลย
พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือพยานก็เหมือนคนที่ถือกุญแจดอกเดียวที่จะไขประตูไปสู่ความจริงได้ แต่การจะเดินไปไขประตูบานนั้นเนี่ยพวกเขาต้องเจอกับความเสี่ยงรอบด้านเลย ดังนั้นการคุ้มครองเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวัสดิการที่มีให้ก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่มันคือเกราะป้องกันที่จำเป็นมากๆที่รัฐต้องมีให้ เพื่อให้คนดีๆเขากล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ
ทีนี้พอเราเข้าใจความสำคัญแล้ว ลองมาสวมบทบาทเป็นคนคนนั้นดูบ้าง ถ้าวันหนึ่งมีคนตัดสินใจว่าฉันจะเปิดโปงเรื่องนี้ พวกเขาต้องเริ่มจากตรงไหน ต้องทำอะไรเป็นอย่างแรก ก่อนอื่นเลยต้องเคลียร์กันก่อนว่าคำว่าพยานในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่คนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าเท่านั้นนะครับ แต่คือรวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนแจ้งเบาะแส คนที่ให้เอกสารลับ หรือใครก็ตามที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ คือคำนี้ความหมายมันกว้างมากครับ
ภาพรวมใหญ่ๆ ของจุดสตาร์ทเนี่ยมี 4 สเต็ปหลักๆ ครับ เริ่มจากเดินเข้าไปยื่นคำร้องเลย จากนั้นเจ้าที่จะบันทึกข้อมูล แล้วก็จะแจ้งสิทธิที่พยานพึงมีตามกฎหมายให้ทราบ แล้วค่อยไปถึงขั้นตอนการทำคำร้องที่เป็นทางการ เพื่อเดินเรื่องต่อ
แล้วนี่คือหน้าตาของผังกระบวนการจริง ๆ จากในคู่มือเลย อาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะฮะ แต่ประเด็นที่อยากให้เห็นคือทุกอย่างมันถูกวางเป็น step ที่ชัดเจนมาก ไม่ใช่การทำงานตามใจใครคนใดคนหนึ่ง มันมีขั้นตอนของมันตั้งแต่รับเรื่องไปจนถึงการบันทึกข้อมูลเลย
แล้วคำถามคือใครบ้างล่ะที่จะเข้าข่ายขอความคุ้มครองได้ หลักๆ เลยนะฮะเขาจะดู 3 อย่าง 1 คือต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคดีทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ 2 คือต้องมีเหตุให้เชื่อได้ว่าจะไม่ปลอดภัยจริงๆ เช่น โดนข่มขู่คุกคาม และ 3 ข้อมูลที่ให้นั้นต้องเป็นประโยชน์กับคดี นี่คือ 3 ด่านแรกที่เจ้าหน้าที่จะใช้พิจารณาครับ
และนี่แหละครับ หน้าตาของตั๋วสู่กระบวนการคุ้มครอง แบบฟอร์มคำร้องฉบับจริง สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากเอกสารที่เป็นมาตรฐานตรวจสอบได้ ไม่ใช่แค่การไปพูดปากเปล่าลอยๆ
เอาล่ะ พอยื่นเรื่องไปแล้ว มันยังไม่จบนะฮะ มันเพิ่งจะเริ่มต่างหาก แล้วพอเรื่องเข้าไปอยู่ในมือของปปชแล้ว กระบวนการข้างในบ้านของเขาเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ พอคำร้องถูกยื่นเข้าไปปุ๊บ มันจะไม่ได้ไปกองอยู่ที่โต๊ะใคร แต่จะถูกส่งเข้าระบบการประเมินผลทันที ซึ่งนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะฮะ ที่ช่วยลดการใช้ดุลยพินิจส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ทุกอย่างมันมีมาตรฐานเดียวกัน ผังนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะฮะ แต่หัวใจมันง่ายมากเลยครับ คือทันทีที่ได้รับเรื่อง จะมีเจ้าหน้าที่ระดับผู้อำนวยการ เข้ามาประเมินสถานการณ์ทันทีเลย ซึ่งแปลว่ามันมีการคัดกรองความเร่งด่วนกับระดับความเสี่ยงกันตั้งแต่ชั่วโมงแรก ๆ เลยครับ ถ้าให้สรุปเป็นไทม์ไลน์ง่ายๆเลยนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ วันแรกที่รับเรื่องก็จะมีการประเมินเบื้องต้นก่อน จากนั้นจะเข้าสู่ช่วงสืบสวน ที่เจ้าหน้าที่จะลงไปดูเลยว่าภัยคุกคามมันมีจริงไหม ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ก่อนจะไปถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการตัดสินใจของคณะกรรมการว่าจะอนุมัติหรือไม่
และสุดท้ายปลายทางของกระบวนการนี้ มันจะมาจบที่ทางแยก 2 ทางนี้แหละครับ คือ อนุมัติ ถ้าปปช เห็นว่ามีภัยคุกคามจริง ก็จะเริ่มมาตรการคุ้มครองทันที หรือปฏิเสธ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหลักฐานเรื่องภัยคุกคามมันยังไม่ชัดเจนพอ หรือมีเหตุผลอื่นๆ ตามระเบียบครับ
และแล้วก็มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุด ถ้าผ่านหมดทุกอย่างได้รับการอนุมัติแล้ว ไอ้คำว่าการคุ้มครองที่พูดกันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เขาจะช่วยเราแบบไหนบ้าง
อย่างแรกเลยที่ต้องเข้าใจตรงกันก็คือ มันไม่ใช่แพ็กเกจสำเร็จรูปที่ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดนะครับ แต่มันคือการตัดเสื้อให้พอดีตัว คือจะมีการประเมินเป็นเคสเคสไปเลยว่า คนนี้เสี่ยงระดับไหน ต้องการความช่วยเหลือรูปแบบไหนมากที่สุด
มาตรการก็มีหลายระดับมากครับ ตั้งแต่ระดับเข้มข้นสุดๆ อย่างการจัดหาเซฟเฮาส์ให้เลย การประสานงานตำรวจมาอารักขา ไปจนถึงมาตรการที่ละเอียดอ่อนมากๆ อย่างการปกปิดชื่อและข้อมูลส่วนตัวในเอกสารต่างๆ หรือแม้แต่ช่วยประสานงานเรื่องย้ายที่ทำงาน เพื่อให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตให้ได้ใกล้เคียงปกติที่สุด
ทั้งนี้โชว์ให้เห็นอีกอย่างที่สำคัญมากเลยครับ คือปปชเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ แต่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์กลาง คอยประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ อย่างตำรวจ เพื่อให้การคุ้มครองมันมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมมากที่สุด
มีอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยกรอบป้องกันที่ว่านี้จะมีอายุเริ่มต้นที่ 6 เดือน ซึ่งก็ make sense นะฮะ เพราะเป็นช่วงที่คดีกำลังเข้มข้นเลย แต่ถ้าหลังจากนั้นภัยคุกคามยังอยู่ ก็สามารถขอขยายเวลาต่อไปได้เรื่อยๆครับ
เราได้เห็นกลไกทั้งหมดบนหน้ากระดาษแล้วนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงรูปแบบการช่วยเหลือ ซึ่งมันก็ดูดีดูเป็นระบบมากเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่อาจจะไม่มีคำตอบในคู่มือเล่มนี้ ก็คือในโลกของความเป็นจริง มาตรการพวกนี้มันแข็งแกร่งพอที่จะสร้างความเชื่อมั่น ให้คนธรรมดาคนหนึ่ง กล้าเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อความถูกต้องได้แล้วหรือยัง อันนี้เป็นคำถามที่เราทุกคนคงต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ